สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถยนต์ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ฮอนด้าแอคคอด เครื่องยนต์ สองจุดสอง H สองสอง เอ หัวฉีด เกียร์ออโต้ ไม่แก๊สนะคะ จูนน้ำมันไว้เรียบร้อยนะคะ ประหยัดวิ่งดีด้วยนะคะทุกท่าน มีดิสเบรกสี่ล้อ มี เอ บี เอส รถยนต์ปี สามแปด ค่ะ มีกุญแจรีโมท มีสัญญาณกันขโมยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้ากันได้นะคะทุกท่าน มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ สีสันรอบคันก็สวยงาม คันหน้าก็ดูดีนะคะทุกท่านเดิมๆนะคะ คู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะ สีสวย ล้อแม็กก็สวยนะคะ ดอกยางก็ยังเต็มอยู่นะคะทุกท่าน กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถยนต์คันนี้สภาพโดยรวมนะคะ พร้อมใช้งานสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานราคาเบาๆนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านเป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองได้นะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรไปดูรถด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าจะได้ทดลองขับดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ